สวัสดีครับพ่อเส็งครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้พ่อเส็งมาขายควายบ่ครับมื้อนี้
เออมื้อนี้พอเสียงเทวดาสนามเอากล้วยมาขายกล้วยมันถือคนญาติซื้อเอาแล้วละ
โอ้ โอ้ป่านนี้เอามาจากตัวครับควายอ่ะ
เอามาสองตัวได้ขายสามโลก
โอ้ได้ขายสามพุ่นตี
แมน
อีกตัวหนึ่งเหยียบเสียขาย
เหยียบเสียเขา
โอ้บานนี้มีอาชีพเสริมพร้อม
อืม เออมีอาชีพเสริมพอหาอยู่หากินไปพอลำบาก
ก็คือเอายามมาขายพร้อม
เออเอายามมานี่พอเก่ามาขายน้ำ
บานนี้พ่อขายยามจังไหนครับ
คือขายยามนี่ปกติพอขายอันละสี่สิบบาทแต่ว่าพี่น้องมันก็หน่อยกะเที่ยวต่อแต่พอพอเลยลดลงมาขายสามสิบบาท
ครับผม โอ้ขายสามสิบบาทต่ออัน
เออแต่ว่ากันผู้ใดเอาสองอันห้าสิบบาทไปเลย
อืมครับผม
อืม แมนเออของของใหม่ๆเด้
พร้อม พร้อมส่งบ่ครับ
ครับครับพร้อมส่งครับ
พร้อมส่งเนาะครับพ่อเนาะ
เออพร้อมส่งครับห้าสิบบาทอันหกสิบบาทเออ
เก็บเงินปลายทางบ่ครับพ่อ
เก็บเงินปลายทางครับ
โอ้ครับผมฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับบัดนี้
ครับศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดเนาะครับเนาะ
ติดต่อพอเสียงได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับผม
ครับ
บัดนี้ผมขอคำก่อนนะครับพ่อเส็งครับ
คำเอ่อคำก่อนน่ะคือว่าพอบ่มีหยังเดี๋ยวนี้นะคนซาคนเลือว่าตั้งแต่พอไปตัวอย่างเดียว
โอ้ครับ
ไปซึกไปขาไปฆ่าไปตัวตัวอยู่ตัวกินตัวกินเล็กกินน้อยบ่เป็นหยังดอกแม่เออยังไข่ก้อยผัวเอาตัวไปเล่นไฮโลเนาะแม่เนาะ
อืมครับผม ครับ
ครับเออขันสั้นกระทือของยามผมซะแม่
ครับผม ครับผมเสร็จจากนี้สิไปต่องาน
ขันเสร็จจากนี้ผมสิไปทวัดบุรีครับ
ครับผมไป
งานประกวดกล้วยงาม
งานประกวดควายงามวันที่หก
อืมเพิ่นใส่พอเสียงคนขี่ไล่ในประเทศไทยไปจับกล้วยงามเพิ่น
อืมครับผม
ครับ กาขอขอบคุณผู้ที่ให้ผมไปจับกล้วยงาม
ครับ
ฟาร์มพิมพ์ผ้าฟาร์มพิมพ์ผ้ามหาเศรษฐีฟาร์มเด้อครับ
พิมพ์ครับ ครับผม
เออมื้อนี้เดินทางไปแน่นอนครับ
ครับผมครับ
เออเพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็มีตอนนี้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
ครับกับสวัสดีครับพ่อเส็งครับ
ครับสวัสดีครับ